ดีครับจะส่งแต่เช้าครับขอบคุณลูกค้ามากโอนมาเมื่อคืนนะครับผมอ่าก็ซื้อขายกันกลางคืนฮะไงก็ทักมาได้นะครับถ้าซื้อจริงเราก็ขายจริงนะ <laughs> ก็มันราคาโปรโมชั่นนะครับอันนี้เป็นโปรนะฮะของอ่า Double Bell นะครับรุ่นเจ็ดเจ็ดสองนะครับเป็น GLOCK สิบเก้า Gen สี่นี่พร้อมเล่นนะฮะจะมีแก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับผมอ่าเนี่ยฮะใหม่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ลูกบีห้านัดเป้าสิบแผ่นนี่สองพันสี่นะครับผมจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวก็จะส่วนลูกค้าที่ทดสอบการยิงด้วยว่าเอ่อทำงานดีปกติหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน นะครับเพราะว่าเราต้องทดสอบทุกครั้งก่อนส่งนะฮะนะครับ เติมก่อนนะฮะ อ่าเติมเต็มเลย โอเคนะฮะแก๊สเต็มมันจะฟู่นะครับผม ปกตินะครับ นี่ก็ยิง ผมว่ายิงให้หมดแม็กเลยก็ได้ นะฮะยิงเลย สุดยอดฮะ นะครับผมโอเคนะฮะ มาทำงานดีปกติหรือเปล่านะฮะผม อ่าโอเคยิงเลยนะครับผม นะฮะ ผ่านหรือเปล่าโอ้โหสุดยอด โอเคค้างสไลด์นะครับเราจัดส่งให้เลยนะครับ <laughs> ทดสอบอย่างมันเลยครับก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับรุ่นใหม่หรือรุ่นที่เราอัปเดตมานะฮะเมื่อกี้นะฮะก็สนใจสั่งได้รุ่นต่างๆสอบถามก่อนเราจัดส่งจริงนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปจัดส่งให้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ